ปิเอน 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 เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ผมเห็นยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นได้อัพคลิป pien อีกครั้งหนึ่ง มันมีภาคต่อด้วยครับ เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ pien Panic สำหรับในเกมนี้เนี่ย เราต้องเอาตัวรอดจากผีเพี้ยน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 หรือว่าเจ้าเพี้ยนเขาก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันชื่อว่า pien ซึ่งมาจากอีโมจิแง่แง่น่าสงสารนั่นเองนะครับ เราต้องเก็บกุญแจแล้วก็ไปที่ทางออก ก็จะผ่านด่านอย่างง่ายดาย มันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ มีดักกันด้วย มานี่มานี่เจ้าพวก pien รู้สึกเหมือนกำลังวิ่งหนีไททัน ล่อมันเข้าไปติดกับแล้วเราก็ วิ่งผ่านไปอย่างง่ายดาย ไอ้ ขอที่มันโหดกว่านี้ไม่ได้เหรอ เอาแบบที่มันร้องขอชีวิต เดี๋ยวนะ เอ๊ะ คือ pien <laughs> อย่างนั้นเลย นี่มันการสังหารหมู่ ฮ่าฮ่าฮ่า คิดว่าแกจะรอดอย่างนั้นเหรอเจ้า pien เก่งจริงก็เข้ามานี่แน่ pien มึงมีการส่งสายตาน่าสงสารมาด้วยนะ นี่แน่ ละเฮ้ยมี pien ดักอยู่ตัวหนึ่งแย่แล้ว เอาไปยิงเล่นหมด ไม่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  ไม่มีทางที่นายจะจับฉันได้ ไม่มีทาง เฮ้ย เรียบร้อย จะทำเขาเลยนะ เขาเป็นแค่ pien น้อยๆ น่ารัก <laughs> มองตาเขาสิ <laughs> ไม่มีทาง ไม่มีทางที่เราจะหลงกลนายหรอก ไม่ต้องมาส่งสายตา น่าสงสารเพียนเพียนเพียนไอ้พวกเพียน ตายไปซะ เหมือนข้างหน้าจะมีอีก นี่แน่ เย่ ด่านนี้เหมือนจะมีตัวใหม่ด้วยนะครับ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งได้ โอ้ my pien โอ้ ถึงกับเลือดสาดกระจาย โอ้โห โอ้ my pien ไม่แล้วทำไงอ่ะ เราต้องวิ่งหนีไปเลยป่ะ วิ่งฝ่าไปเลย เฮ้ย หลบ หลบไปนั่นแล้วไอ้ อ๋อมันวิ่งในช่วงสั้นๆ เราวิ่งเร็วกว่า เราวิ่งเร็ว pien อดเลยงะ
ピピピピザピザ
ไม่ต้องโฆษณาก็ได้ผมเล่นอยู่แล้วนะครับ น้องลิต้าน่ารัก ไม่บอกก็นึกว่าจ้างมาโปรโมทอะไรอย่างนี้เลยเอ้ยด่าน10กูโดนล้อมแล้วต้องรีบวิ่ง มี frame rate drop ด้วยนะครับ pien มันเยอะมากจนทำให้เกม lag เลยทีเดียว มีการหันมามองด้วยนะพอผ่านด่าน เอาละครับมาดูว่าคุณลุงคนนี้จะทำอะไรกับกล้วยเขาจะ เขาจะดีใจเฉยๆอ่ะเพื่อนโยนเขาไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้มีการหลอกเสียเงินนะครับแหม 9.75 เหรียญหายไปในพริบตาเพียงแค่คุณเล่นเกมนี้ เฮ้ยมันจะมีโฆษณาทุกด่านเลยเหรอไม่นะ โอ้โหด่านนี้มาเป็นกรงมาเป็นกรงว้ายอย่าเข้ามานะ pien โอ้มีตัวขาวด้วย มันเริ่ม advance มันเริ่ม advance แล้ว อย่านะอย่านะ ไม่เอา เอา ไม่มีอะไรเหรอ อ้าว เอ๊ะ โดนไมันปล่อยแต่ว่าแล้วมันต้องออกมาได้ไม่อย่าตามมาไม่นะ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  อ้าวมันติดอยู่นั่นนะ มายืนเต้นอยู่นั่นเฉย หนี ปลอดภัย มีการให้ปืนกลับไปยิงด้วยนะด้วยความแค้น อ๋อด่าน13นะครับตอนนี้มี pien มากมายล้อมหน้าล้อมหลังเอาปืนไปยิงเจ้าตัวนั้นก่อนเลยเฮ้ยนี่แน่ ลาก่อน pien เฮ้ยมีข้างหน้าอีกเฮ้ย นี่แน่ yes มันเริ่มสยองขึ้นเรื่อยๆ เอาละครับแล้วก็มารับชมโฆษณากันต่อสักครู่นะครับแม่นอกจากมีโฆษณาในคลิปแล้วยังมีโฆษณาซ้อนการลงทุนภายในคลิปด้วยสุดยอดไปเลยสำหรับใครที่อยากได้เงิน 10,000 ในวันนี้นะครับ และนี่คือใบหน้าของคนที่ลงทุนนะครับตอนแรกก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่วนหลังจากนั้นก็เริ่มมีน้ำตาไหลออกมานะครับ <laughs> ไหนบอกได้ตังค์ไง <laughs> อุ้ยโอ้โหด่าน14แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่นะ pien ในขวางทางออกของเรา pien pien โอ้โหมาแล้ว pien ต้องจุกต้องจุก pien จุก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  pien มันวิ่งช้า <laughs> ไม่ได้แอมสาวหรอก pien หลอกเขาด้วยเอ้าโฆษณาอีกแล้วโอ้โหกองทัพยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจอกองทัพสีน้ำเงินเข้าไปทลายหมดทั้งหน้าตักเขาจะ มาต่อกันที่ด่าน15นะครับตอนนี้ pien ติดอยู่ในกรงและกำลังส่งสายตาน่าสงสารมา คุณจะทำยังไงคุณจะช่วยปลดปล่อย pien ใช่หรือไม่วายมันมาแล้วไม่อย่าจะเข้ามาปืนหมดไม่จุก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  yes ไม่ได้แอมสาวน้อยคนนี้หรอก pien ดูตูด pien สิ โฆษณาชวนเชื่อสุดๆนะครับเล่นเกมน้องหมาแล้วคุณจะได้ iPhone โอ้โห โอ้โหมันจะได้สักกี่คนเชียวมันหลอกลวงหลอก ไอ้แต่เกมน้องหมาน่ารักอ่ะน่ารัก ผม ไม่ผมจะไม่โดนน้องหมาหรอก เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อันตรายอย่างนั้นเหรอ อุ๊ย วัดปาอน มีเพลงใหม่ด้วยปาอนเฮ้ย ไม่นะปาอนอย่าเข้ามา เฮ้ยแล้วเราทำไงอ่ะเราเฮ้ยปืนเมื่อกี้มีปืน เมื่อกี้ผมเห็นปืนแต่ปืนไม่อยู่ ปาอนวิ่งมาแล้วมาพร้อมกับกองทัพเปียนของเขาทีนี้ไงปืน เอาปืนไปยิง เอาปืนไปยิงปาอน ตายซะปาอนนี่นะเป็นไง แม่แถวบ้านเรียกการกล้วยอย่าเข้ามาแล้วการกล้วย เฮ้ย นี่นะเจ้าการกล้วย จะเก็บปืนซะหน่อย โอ้ไม่ปาอน ดูหน้าตา ดูหน้าตาของมันนึกว่ามันจะไม่มีพิษมีภัยที่ไหนได้ มันเป็นไอ้ช้างสอนอสรพิษไอ้ช้างชั่ว ทำมาเป็นแต่งตัวเหมือนปีเอ็นที่แท้นายมันก็เป็นก้านกล้วยเวอร์ชันรีเมคเฮ้ยอะไรอ่ะ วันนี้ปืนอยู่นี่ นี่แน่ยิงเข้าไปยิงเอาไป2 นัด ครึ่งหลอด อย่าลืมติดตามซิงเกิลใหม่ปาอนนะครับมีวางจำหน่ายแล้วทุกที่ไหนดีไม่มีที่ไหนขายทั้งนั้นแหละ โค่นช้าง ช้างตายทั้งตัวปีเอ็นตายทั้งโขงมัน ตูดโด่งด้วยนะ ลาก่อนนะปาอนเราจะอุดหนุนซิงเกิลนายวันหลัง yes อะไรอ่ะได้รับตัวละครใหม่จ้ะฮะตายซะพวกปีเอ็น นี่แน่ <laughs> แล้วก็ให้ดูโฆษณาอีกแล้วอ่ะ นี่มัน เป็นโฆษณาลายมังงะนะครับ หนูชอบรุ่นพี่นะคะ ฉันอย่างนั้นเหรอโอ้เป็นสายยูริด้วย <laughs> รุ่นพี่ถึงกับจุดกินนะครับ เธอชอบผู้หญิงคนนี้อย่างนั้นเหรอ แต่ว่า ฉันน่ะ เอาแล้วรุ่นพี่ค่อยๆแก้ผ้านะครับ ฉันเป็นผู้ชายล่ะ <laughs> เฮ้ยได้เรื่องนี้ได้ มันก็กาวเกินกาวทั้งเกมทั้งโฆษณา มาลุยโอ้อย่างเยอะว้ายอย่าทำหนู กุญแจอยู่นี่ใครเอ้ย เป็นด่านที่ระทึกสุดๆแล้วก็ต้องดูโฆษณาอีกแล้วเหรอ โฆษณาอีกแล้ว มันจะเท่มากเลยนะครับถ้าแบบระหว่างที่ทุกคนดูคลิปนี้อยู่เนี่ยและโฆษณา YouTube ก็ขึ้นมาอีกมันจะเป็นโฆษณาในโฆษณาโฆษณาเซปชั่น ด่านต่อไปจะเป็นยังไงเราต้องเอาตัวรอดจากเขาวงกตที่เต็มไปด้วย PN อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเก็บปืนนะครับยิงมัน PN น่าสงสารเหลือเกินให้ตายซะนี่เพื่อความสะใจล้วนๆนี่แน่ อย่าเข้ามา จุด ผมเริ่ม suffer กับเกมนี้แล้วอ่ะมันกลายเป็นดูโฆษณานานกว่าเล่นแล้วนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมารอดูกันนะครับว่าคราวหน้าจะมีบอสตัวไหนรออยู่อีก วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายครับ PN ตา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